รายการที่ห้าเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับ นี่นะครับรายการที่ห้า ลงรายการที่ห้านี้จะลงยาหลังแดงให้ด้วยนะครับ ลงยาหลังแดงคุยพื้นให้ด้วยนะครับ นี่คือรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านี้สร้าง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญ เนื้อเงินลงยาราชาวดีพื้นแดงนะครับซุ้มเขียวขอบน้ำเงินนะครับ บัวด้านล่างก็เป็นเขียวนะครับ เราเพิ่มออปชั่นให้เป็นคุยพื้นด้านหลังนะครับ เป็นคุยพื้นด้านหลัง นะครับเป็นคุยพื้นด้านหลัง คุยพื้นด้านหลัง ลงยาแดงนะครับผมอันนี้คือรายการที่ห้านะครับ รายการลุ้นโชค ที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ สร้างแค่หนึ่งเหรียญนะครับ number one เลยนะครับ number one สุด นี่นะครับอันนี้คือเนื้อทองคำนะครับเหรียญนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาพื้นม่วงบนฟ้าขอบแดงนะครับ นี่นะครับ สร้างยี่สิบห้าเหรียญนะครับผม นี่ก็คือรายการลุ้นด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลุ้นโชคนะครับ การันตีในลังมีทุกลังนะครับรายการนี้มีทุกลังลงยาพื้นแดงนะครับมีทุกลังลัง ลังละหนึ่งเหรียญนะครับรายการนี้จะอยู่การันตีในลังมีทุกลังนะครับ นี่นะฮะ เปิดหนึ่งลังมานะครับก็จะเจอเนื้อเงินลงยาพื้นแดง ขอบแดง จีวรเหลืองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือรายการลุ้นโชคการันตีในลังนะครับผม ไปต่อนะครับ รายการที่ สิบจุดสี่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ เนื้อเงินลงยา ราชาวดีพื้นเขียว บนน้ำเงินขอบแดงนะครับ อันนี้สร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็การันตีในลังมีทุกลังเหมือนกันนะครับ นี่นะครับการันตีในลังมีทุกลังนะครับ เนื้อเงินนะครับ การันตีในลังมีทุกลังนะครับ ก็ไลฟ์ให้เห็นแบบนี้ชัดๆนะครับให้เห็นก่อนเพราะว่าไปถ่ายสตูเนี่ย เขาว่าทาง พี่น้องศูนย์จองหรือว่าพี่น้องคนเล่นพระก็บอกว่ามันจะไม่ชัดเท่าเรามาไลฟ์ เรามาไลฟ์เนี่ยมันเห็นชัดกว่าอ่า ในเมื่อ พี่น้องบอกว่าไลฟ์ชัดกว่าผมก็เลย ไลฟ์ก็ไม่มีปัญหานะครับไลฟ์ก็ต้องก็เราก็ต้องไลฟ์ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นรายการที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า เหนือเงินลงยาราชาวดีนะครับ ลงยาพื้นน้ำเงินบนเขียวขอบแดงนะครับ นี่นะฮะการันตีในลังนะครับคือตัวนี้สามรายการนี้จะการันตีในลังนะครับ นี่นะฮะเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาสามรายการนี้ นี่นะครับสามรายการนี้ การันตีในลังมีทุกลังนะครับผม สวัสดีครับเสีย มีไม่มากแต่ไม่มีหมดโห ผมชอบมากเลยเนี่ยผมอ่านดูที่แรกผมก็งงนะ พออ่านเออคิดไปแป๊บหนึ่งอะผมรู้สึกว่าเออชื่อเฟซดีมากเลยมีไม่มากแต่ ไม่มีหมด <laughs> ชอบอยู่แบบพอเพียงนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับเสียเนี่ยอันนี้คือตัวการันตีในลังนะครับผม เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับสามเหรียญนะครับมีทุกลังนะครับลังละ ลังละหนึ่งชุดเนี่ยนะฮะเนื้อเงินนี่นะครับ ครับเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะลงยาสามสี บนน้ำเงินขอบแดงจีวรเหลืองนะครับ นี่สร้างสองร้อยเหรียญนะครับผม นี่คือรายการที่ สิบเอ็ดจุดหก นะครับเนื้อนวะนะครับ วันนะก็จะ ไม่นิ่งนะครับสำหรับเนื้อนวะ บางเหรียญก็จะออก อ่าลุงลุงบางเหรียญก็จะออกอย่างนี้ฮะคลาสสิกนะครับเนื้อนวะผิวจะไม่นิ่งนะครับ ทำพระตอนนี้นะครับคือ ผมจะทำพระจะไม่เน้นลงยาหลายๆสีนะครับ เพราะว่า ผมดูว่าเราเราลงยาเราเล่นพระแบบ แบบสวยคลาสสิกดีกว่าในความคิดผม แบบลงยาหลากสีอย่างเงี้ยผมดูว่ามัน มันเอ่อมันฉูดฉาดเกินไปเพราะว่าวัตถุมงคลเป็นวัตถุมงคลที่เรา เรา ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับมันก็ต้องดูเข้มขังนะครับในความคิดผมนะก็แล้วแต่ว่า ความคิดความคิดของทุกคนจะไม่ผิดนะครับบางคนก็ชอบแบบสีฉูดฉาดแต่ว่า ความคิดไม่มีใครผิดใครถูกนะครับอยู่ที่ว่า ทุกคนจะชอบแบบไหนนะครับผม ก็ ส่วนตัวผมผมชอบแบบนี้แต่ว่าความคิดไม่ผิดแต่ว่าถ้า เราลงมือทำในสิ่งที่มันมันไป ละเมิดคนอื่นน่ะก็นั้นถึงจะผิดนะครับ แต่ ส่วนตัวผมผมชอบผิวลักษณะนี้จะคลาสสิกกว่านะครับ อันนี้จะเป็นยันนะครับเนื้อนวะตัวนี้จะเป็นยันหลวงปู่หมุนนะครับผม นะสวยคลาสสิกนะครับสำหรับเนื้อนวะเนื้อนวะลงยาสามสิบรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด เนื้อนวะ นวะต่อเก้ารอบนะครับนี่เนื้อนวะเพียวๆนะครับผม นวะต่อเก้ารอบ คลาสสิกครับ อันนี้สร้างสองร้อยเหรียญเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเนื้อนวะนะครับ นี่นะเนื้อเปรียวเปื่อยๆอย่างนี้นะครับ อนาคตผมว่า มีโอกาสมีโอกาสมีราคานะครับผม เพราะว่า อดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเคยเคย เคยเนื้อเพียวๆอย่างเงี้ยเนื้อเสมาทองแดงหลวงปู่หมุนอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นมันเป็นเวลาเราส่องอ่ะมันคลาสสิกถ้าเราไม่ไปลงยาไม่อะไรอย่างเงี้ยลงยาเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ มันแทบจะไม่ได้ส่องอ่ะผมคิดอย่างนั้นนะครับผมคิดว่ามันแทบจะไม่ได้ส่องแล้วก็ มันเจอยาไปหมดอ่ะ แต่ถ้าเราส่องพระเนี่ยเราต้องส่งส่องที่รายละเอียดของเหรียญอย่างเงี้ย ผมว่าดูคลาสสิกกว่าดูได้นานดูได้ ดูมีเสน่ห์ในความคิดผมนะครับก็เลยว่าผมทำพระ สำหรับเสมาเนี่ยผมจะไม่อยากลงยาหลากหลากสีนะครับเต็มที่ก็เป็นราชาวดีนะครับผม ก็รายการต่อไปก็จะเป็นรายการเนื้อตะกั่วหน้ากากเงินนะครับ ตะกั่วหน้ากากเงินนะครับลงยาสามสีเหมือนกันนะครับ ตะกั่วหน้ากากเงินรายการนี้นะครับสร้างสามร้อยเหรียญนะครับผม สวยงามนะครับ คือเวลาผมทำงานผมจะ ว่าไม่รู้นะผมพยายามจะพัฒนางานผมให้มัน ให้มันดีขึ้นคือ สิ่งที่ผมบอกกับตัวเองทุกๆวันนะทุกๆบ่อยๆเลยอ่ะผมบอกกับตัวเองว่าเราจะต้อง พัฒนาทีละน้อยนะครับพัฒนาการพัฒนามันต้องพัฒนาทีละน้อยแต่ว่าเราต้องพัฒนา ทุกๆวันในการทำงานนะครับ นี่นะฮะงานก็จะออกมา สวยคมนะครับอันนี้คือรายการที่ สิบจุดแปด นะครับผม เป็นเสมาหลวงพ่อรวยนะครับเสมาหลวงพ่อรวยรุ่นรวยสมปรารถนานะครับสำหรับท่านที่เข้ามาทีหลังนะครับ รายการที่ สิบจุดเก้า เนื้อตะกัวนะครับเนื้อตะกัว หน้ากากเงินลงยาสามสีนะครับยกลังคุ้มนะครับผม ผมว่าเอาไปเล่นยกยกลังนี้คุ้มคุ้มนะครับ นี่นะฮะ ลงยาสามสีนะครับเนื้อตะกั่วนี่สร้างสามร้อยเหรียญเหมือนกันนะครับผม เนื้อตะกั่ว ยันจะ ยันจะไม่เหมือนกันนะครับยัน รายการที่ ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็รายการที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับเป็นรายการลงยาธงชาตินะครับ นี่นะครับเนื้อปากก้าลงยาธงชาติมีแค่รายการเดียวนะครับในการรายการลุ้นโชค นี่นะฮะ โอ้โหโค้ดเยอะนะครับเหรียญรายการนี้โค้ดเยอะมากนะครับ นี่นะครับ เล่นโค้ดเยอะนะครับ โค้ดเยอะนี่ก็มีผลนะครับมีผลต่อ การเล่นหาในอนาคตนะครับ สองโค้ดสามโค้ดสี่โค้ดห้าโค้ดหกโค้ดเจ็ดโค้ดเงี้ยโค้ดเยอะยิ่งแพงนะครับในอนาคตนะฮะ นี่นะครับ อัปปาก้าลงยาธงชาติมีแค่รายการเดียวนะครับรายการลงยาธงชาติมีแค่รายการเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสามสีนะครับ นี่นะครับอัปปาก้าลงยาสามสีนะครับ สวัสดีครับพี่สุชาติฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ เนื้อปากก้าลงยาสามสีนะครับ นี่นะฮะ บน น้ำเงินขอบแดงจีวรเหลืองนะครับ อันนี้สร้าง เนื้อปากก้าลงยาสามสีสร้างหกร้อยเหรียญนะฮะอันนี้สร้างเยอะหน่อยนะครับ นี่นะฮะลุ้นกันมันนะครับในรายการลุ้นโชคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อปากก้าลงยา สามสีเหมือนกันนะครับสามสีแต่บนเขียวขอบแดงจีวรเหลืองนะครับ นี่นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วย จะได้เห็นกันเยอะๆนะครับ เนื้อปากกาลงยาสามสีผมว่า โอเคนะพอดูได้สวยและสวยระดับหนึ่งนะฮะ ครับผมเนื้อปากกาผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวน รายการที่ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ สิบเอ็ดจุดสาม เนื้อชนวนนะครับ นี่นะครับ ชนวนลงยาสามสีนะครับ บนเขียวขอบแดงจีวรเหลืองนะครับสวยไหมฮะใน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 ชัดไหมครับในกล้องที่ที่ ที่ผมผมผ่านมือถือผมไปเนี่ย ถ้าชัด และสวยนะครับกดหนึ่งให้ผมหน่อยครับผมเนี่ย นี่นะฮะเนื้อชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ พี่น้องกดหนึ่งให้หน่อยครับถ้าชัดนะครับ นี่นะครับเนื้อมหาชนวนนะครับ รายการที่ สิบเอ็ดจุดสาม นี่นะครับ อืมแสดงว่าเสียงก็ชัดภาพภาพก็ชัดนะครับผม นี่คือเนื้อมหาชนวนนะครับ อันนี้อยู่ในนี้ทุกรายการนะครับผม ต่อไปนะครับเนื้อ เนื้อชนวนเหมือนกันรายการที่ สิบ เอ็ดจุดสี่ นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ เนื้อชนวนเหมือนกันก็จะเป็น เนื้อชนวนลงยาบนแดงขอบขาวนะครับจีวรเหลือง นะครับ นี่นะครับ เป็นหลังยันเถาะหลวงพ่อรวยเพลงก็เพราะอ๋อ เพลงเพลงก็ออกใช่ไหมเพลงก็เข้านะ ฟังอย่างเงี้ยเย็นๆอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องใจร้อนนะ <laughs> ผม ชอบฟังเพลงอย่างเงี้ยครับไม่บางทีนะ อารมณ์ร้อนๆมานั่งฟังเพลงร้อนๆใจมันก็ยิ่งร้อนตาม ก็เลยต้องพยายามฟังเพลง ไม่ต้องร้อนมากอ่ะมันจะได้พยายาม ใจมันจะได้เย็นๆลงมั่งนะครับ นี่นะครับเนื้อชนวนนะครับ ผมว่าคุ้มค่านะครับในรายการลุ้นนะ เหนือชนวนแล้วก็รายการต่อไปนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เหนือทองทิพย์นะครับเหนือทองทิพย์ ลงยาสามสีครับผม ทองทิพย์ลงยาสามสีนะฮะเนี่ยนะฮะ ขอบคุณครับพี่สุชาติที่มาให้กำลังใจน้อง นี่นะครับทองทิพย์นะฮะ ทองทิพย์ลงยาสามสี งาน ผมว่าผมว่าเหรียญรุ่นนี้นะผมทำออกมาได้ ได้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 ดีพอสมควรนะตามเนื้อผ้าที่ผมดูนะ งานก็เรียบร้อยนะครับงานเรียบร้อยถือว่ามีเป็นเหรียญที่มีคุณภาพอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับการทำงาน ครั้งนี้นะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับ ต่อไปก็เป็น รายการที่ สิบเอ็ดจุดหก เนื้อทองทิพย์เหมือนกันนะครับเนื้อทองทิพย์ ลงยาสามสีนะครับบน น้ำเงินขอบแดงจีวรเหลืองนะครับ นี่นะครับเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่นะครับอยากชมรายการไหนคนที่เข้ามาทีหลังอยากชมรายการไหนแจ้งได้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องอยากชมรายการไหนเดี๋ยวทองทิพย์ก็เป็นรายการที่เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เนี่ย รายการที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก นะครับหนึ่งหก ก็มาต่อด้วยรายการที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองหนึ่งสองสองเรื่องแดงคือไฟ อ้าวทองแดงคือไฟไหมเหรอ แดงคือไฟ นี่ก็โต้เป็นที่สิบสี่ ก็ต่อไปก็เป็นรายการที่ สิบ หนึ่งแปด สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแดงลง หืม เรียกว่าหน้ากากเงิน สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับต่อไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า โอเค สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดงลมดำนะครับหน้ากาก เงินน้ำเต้าเต็มแผ่นนะฮะนี่นะครับ อ๋อเนื้อเงินไม่ตัดปีก นี้ทองแดงลมดำนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่สุชาติทองแดงลมดำ หน้ากากเงินน้ำเต้าเต็มแผ่นนะครับผม นี่นะครับเป็นยันหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับคลาสสิกนะครับผม สำหรับบางคนที่ไม่ชอบงานลงยาแต่ชอบงานหน้ากาก นะครับ ตามเก็บได้นะครับ สร้างหกร้อยเหรียญนะครับเนี่ยรายการนี้นะครับ ก็ต่อไปเนื้อเงินไม่ตัดปีกนะครับรายการที่สี่นะครับสร้างหกสิบเก้าเหรียญนะครับ เนื้อเงินตอกเก้ารอบไม่ตัดปีกนี่นะครับ อันนี้เจ็ดโค้ดเลยนะฮะเนี่ย รายการนี้นะครับเจ็ดโค้ดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเล่นโค้ดนะครับหนึ่งโค้ดสองโค้ดสามโค้ด สี่โค้ดห้าโค้ดหกโค้ดเจ็ดโค้ดนะครับ เจ็ดโค้ดนะครับนี่รายการนี้นะครับ มีเก้ารอบด้านหน้าด้วยนะครับเก้ารอบด้านหน้าด้วยด้านหลังมีเจ็ดโค้ดนะครับพิเศษมากนะครับรายการนี้ เนื้อเงินไม่ตัดปีก ต่อเก้ารอบด้านหลังเจ็ดโค้ดนะครับสร้างแค่หกสิบเก้าเหรียญนะครับ อนาคตเราก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่า ด้วยบารมีของพ่อรวยแล้วนะครับแล้วก็ความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมว่า มีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นวัตถุมงคล ที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับใน สำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับน่าจะเป็นพระหลักได้ครับคือความสวยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นพระหลักได้เลยแหละครับ สำหรับความคิดของผมนะ พูดถึงความสวยนี่เป็นพระหลักในสายหลวงพ่อรวยได้เลยนะครับ รายการที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ก็จะเป็นทองแดงลมดำ หน้ากาก ทองทิพย์น้ำเต้าเต็มแผ่นนะครับ นี่นะฮะรายการลุ้นนะครับ ท่านใจเจอเลขแปดทักมาได้เลยค่ะนั่นมีคนตั้งรับแล้วคุณเจี๊ยบตั้งรับเลขแปดแล้วอ่ะ นี่ผมแกะออกมาเนี่ยก็ไม่มีเลขสวยเลยนะ <laughs> เพราะว่าแกะออกมาแบบสดๆเลยอ่ะ เพราะลูกน้องคนนี้ลูกน้องเขาแพ็คคะเหรียญเสร็จผมก็บอก เอาหยิบมาให้พี่หน่อยว่าพี่จะไลฟ์สดให้ ให้พี่น้องที่ร่วมบุญสั่งจองมาเนี่ยได้ชมนะฮะ ก็หยิบออกมาสดๆเลยนะฮะเราไม่ได้ไม่ไม่ได้คัดนะฮะหยิบมาเหรียญไหนก็แกะออกมาให้แล้วก็ไล่เหรียญนั้นเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็ตามนี้นะครับรายการที่ทองแดง สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ สร้างหกร้อยเหรียญนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น สิบเอ็ดจุด หนึ่งเก้า เนื้อเงินไอ้เนื้อทองแดงนะครับลงยาสามสีบนน้ำเงินขอบขาวจีวรเหลืองนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ทองแดงผิวไฟนะครับสวยงามนะครับผิวไฟออกส้มๆผิวก็จะไม่ค่อยนิ่งนะครับถ้าเป็นทองแดงผิวไฟนี่เพราะไม่ไม่ค่อยนิ่ง แล้วแต่คือทองแดงเนี่ยเป็นโลหะที่เปลี่ยนผิวง่ายนะครับ คือโลหะทุกโลหะนะครับเวลาโดนอากาศอ่ะ จะผิวจะเปลี่ยนไปนะครับผิวจะเปลี่ยนเนื้อเงินก็จะออกดำนะครับส่วนทองแดงก็แล้วแต่จะจะเป็นไปนะครับ บางทีก็แดงบางทีก็ดำบางทีก็ด่างนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น รายการที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เนื้อทองแดงลมดำนะครับสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ แดงลมดำสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ นี่นะครับ สำหรับรายการทุกรายการวันนี้ได้เห็นหมดนะครับ ก็มาเป็นทองแดงมันปูนะครับทองแดงมันปู นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ คือเหรียญรายการจองปกติกับรายการลุ้นโชคเราจะไม่ได้เจาะห่วงนะครับเจาะห่วงแค่รายการนำฤกษ์เท่านั้นนะครับรายการนำฤกษ์ ที่เราเจาะห่วงนะครับแล้วก็จะมีโค้ดนำฤกษ์กำกับนะครับ ก็จะแยกกันเล่นหาอย่างชัดเจนนะครับผม เหรียญไม่ได้แบนนะครับเด้งๆลึกๆนูนๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยขอบเหรียญหนาๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีโค้ดเซอร์ไพรส์บ้างไหม โค้ดเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นตามรายการเลยพี่ตามรายการบางรายการก็จะ โค้ด โค้ดจะเยอะกว่านะครับโค้ดจะเยอะกว่า รายการบางรายการนะครับบางรายการก็จะเจ็ดโค้ดสามโค้ดห้าโค้ดอย่างเงี้ยนะครับพี่ คือเหรียญรุ่นนี้จะเน้น ตอกหลายโค้ดเป็นหลักนะครับตอกหลายโค้ดเป็นหลักเพราะว่าเห็นทาง ทางวัดทางลูกศิษย์ที่อยู่ ที่อยู่ที่หน้าวัดอ่ะบอกว่า บอกผมว่า สายเนี้ยชอบโค้ดเยอะๆนะครับชอบโค้ดเยอะๆผมก็เลยเน้นโค้ดเยอะๆให้เลยนะครับผม ใส่โค้ดเยอะๆแต่บางรายบาง บางรายการก็จะมีเจ็ดโค้ดห้าโค้ดอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยว พี่น้องที่ ที่ติดตามศึกษาสะสมก็จะดูออกเองนะครับว่ารายการไหนที่มีห้าโค้ดมีสามโค้ดมีสองโค้ดอย่างเงี้ยมีนะครับ ก็จะ ก็จะตามอย่างหลวงปู่เฮงอย่างเงี้ยเสมาแปดรอบหลวงปู่เฮงอย่างเงี้ยก็คือ พี่น้องที่เล่นหากันก็โหเขาเก่งนะเขาตามหาว่า เอ่อ เนื้อทองแดงผิวไฟ ตอกเก้าในห่วงมีกี่เหรียญเนี่ยเขาดูดูดูเขาดูออกนะครับดูออกเขาสึกเขาสังเกตเก่ง ก็จะดูออกว่าเอ่อทำไมมีสองเฮงมีกี่เนื้อ มีกี่เหรียญตะไรตั้งแต่เลขที่เท่าไหร่ถึงเลขที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย เหมือนหากันเองอ่ะศึกษากันเองรู้หมดนะครับ สำหรับคนที่ติดตามจริงๆติดตามในติดตามไม่ใช่ติดตามผมนะติดตาม วัตถุมงคลรุ่นนั้นๆนะครับวัตถุมงคลรุ่นนั้นๆว่า อย่างมีสองเฮงอย่างเงี้ยมีกี่เหรียญอย่างเงี้ยเฮงเบิ้ลอย่างเงี้ยมีกี่เหรียญอย่างเงี้ยจะดูออกหมดนะครับ เขาจะศึกษาเก่งผมยอมรับเลยนะครับสำหรับนักศึกนักสะสมศึกษานะครับ บางทีรู้รู้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำ <laughs> ผมเป็นผู้สร้างเองรู้ยังรู้ไม่เท่าเลยบางทีส่อง ส่องตำหนิเหรียญออกมาอย่างเงี้ยนะครับ มานะครับรายการที่จะใช้ลุ้นเนื้อทองคำนะครับ นี่นะฮะสร้างพันเหรียญนะครับ รายการนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับผม ใครได้นี่เก็บไว้ลุ้นเนื้อทองคำเลยนะครับเนื้อทองคำคือตัวนี้เลยนะครับ นี่นะฮะคู่กันเลยนะครับทองแดง ทองแดงข้างบนนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นทองคำข้างล่างนะครับผม อันนี้ทองแดงอันนี้ทองคำ แต่ใครที่ได้ทองแดงตัวนี้ไปนะครับให้เก็บไว้ลุ้น เลขรางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนั้น เราเสกพระวันที่สามนะครับผมว่าน่าจะเป็นงวดวันที่สิบหกธันวาแหละครับ น่าจะเป็นงวดวันที่สิบหกธันวานะครับ ใครมีเลขสมมุติว่า เลขท้ายสามตัวเนี่ยเลขสี่ร้อยอย่างเงี้ยถ้าหวยออกสี่ร้อย ก็มารับ เนื้อทองคำกับผมได้เลยนะครับ ส่วนท่านจะเก็บหรือท่านจะขายคืนราคาเรามาตกลงกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะไลฟ์ให้พี่น้องได้ชมทุกรายการ มีรายการเนื้อปากก้าต่อนะฮะอัปปาก้าอัปปาก้าตัวนี้น่าจะเป็นนี่อัปปาก้าเนื้อถวายหลวงพ่อนะครับ สร้างสามร้อยเหรียญนะครับ เนื้อปากก้า ถวายหลวงพ่อนะครับ สามร้อยเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดู อันนี้นะครับ แจกศูนย์จอง พี่น้องศูนย์จองที่อยู่ในนี้นะครับ ดูไว้เลยนะครับ เนื้อซาตินมีแค่รายการเดียวนะครับ ซาตินมีแค่รายการเดียวนะครับ อัปปาก้าซาตินลงยาสามสี เสมาแปดรอบหลวงปู่เฮงราคาเล่นหากันประมาณ สองพัน บาทนะครับ หลวงพ่อรวยเรามาดูกันว่าจะเล่นหากันเท่าไหร่นะครับ หลวงพ่อรวยรุ่นรวยมหาสมปรารถนา เรามาดูกันว่าจะเล่นหากันเท่าไหร่ นี่นะครับ คลาสสิกนะครับ สวยคลาสสิกมากนะครับ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์ให้สดให้พี่น้องได้ชมกันทุกคน